มึงหักหลังกูนะ
มึงมีแม่อีกแล้วกูเจอมึงทุกทีเลย โอ้ย
มึงโกหกกูไม่ใช่พ่อมึง เข้ามานะ
มึงอีกแล้ว กูเจอกูเฮ้ย
ไป
เฮ้ย ยศเอาไงเป็นไงก็เรื่องของเขา
เดี๋ยวมึงจะโดนทิ้งเหมือนหมาข้างถนนเลยยศ
ยศจัดการเลย หมูป่าตาย ใช้งานไม่ได้เรื่อง
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel ครับพี่ๆวันนี้ผมก็จะกลับไปหาพ่อคุยศนะครับผมพี่ๆแต่ว่า ผมไปบ้านลุงกะเหลี่ยงมาแล้วนะแต่ว่าไม่เจอนะครับพี่ๆนะ ก็เมื่อวานเนี่ยมันบอกว่ามันทำงานที่เสือเมฆนะครับแต่ผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูตรงบ้านเสือเมฆดูนะว่ามันพ่อยศเนี่ยมันแอบไปบ้านเสือเมฆหรือเปล่านะครับผม ไอ้ที่ผมเนี่ยขึ้นมาหาพ่อยศก็เพราะว่ากลัวมันพ่อของมันเนี่ยจะไป ทำร้ายผู้คนหรือว่าทำร้ายคนอื่นตามคำสั่งเสือเมฆนะพี่ๆนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากอยากจะบอกพี่ๆทุกท่านนะครับคือตอนนี้เพจเสือป่า Channel ผมเนี่ยมีปัญหานะครับผม เข้าไม่ได้แล้วก็ตอบแชทพี่ๆท่านไหนไม่ได้เลยสักคนเลยนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับที่ทักเข้ามานะ ที่ผมตอบไม่ได้เพราะว่าเพจเพจผมเนี่ยเข้าไม่ได้ คือเล่นไม่ได้สักอย่างลงคลิปในเพจก็ไม่ได้นะครับพี่ๆก็พี่ๆท่านไหนมีธุระเนี่ยนะครับผมผมเนี่ยก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับตอนท้ายคลิปนะครับ ก็ถ้าพี่ๆอยาก จะคุยนะสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ผมติดต่อมาได้ครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้อ่าไม่ใช่ใต้คลิปนะคือท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถดูได้นะโอเคพี่เดี๋ยวเราเข้าไปหาพ่อของไอยศกันเลยนะครับตรงบ้านเสือเมฆนะไปดูว่าพ่อมันเนี่ยได้มาที่นี่หรือเปล่านะครับไป โอเคพี่ๆเดินไปเลยนะ นี่ก็มาคนเดียวนะ ผมแค่จะมาดูว่ามันพ่อมันเนี่ยได้ อ่า ทำร้ายใครหรือเปล่านะครับกลัวว่ามันจะได้งาน จากเสือเมฆให้ไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้พ่อมันไปทำแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากทำร้ายพ่อยศมัน มาเป็นพ่อของคนรู้จักไอยศนิสัยมันก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ มันเริ่มพูดเพราะแล้วนะพี่ๆนะ โอ้พริกตอนนี้ดก เสียงอะไรพี่ พี่ใช่แล้วพ่อยศมาที่นี่นะ ดูดิ พ่อยศมาทำอะไรที่นี่ไม่รู้นะ รอดูก่อนพี่ๆเผื่อไอเสือเมฆอยู่นะ ผมยังไม่กล้าเข้าไปนะครับ แค่มาดูว่ามันจะได้งานอะไรหรือเปล่า
มีใครอยู่หรือเปล่า
ถ้าไอเสือเมฆสั่งให้มันไปทำร้ายคนเนี่ยผมไม่ปล่อยพ่อมันไปนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะจัดการก่อนเลยก่อนที่ มันจะไปทำร้ายคนอื่นนะ
มีใครอยู่เปล่า มีอะไรทำไหม
แอบแอบก่อนนะ
เออ มีงานให้ทำเปล่า
เอาพี่พี่
มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พ่อมันมาหางานทำนะ มันถือมีดมาด้วยพี่ๆดูดิ
มีเหล้ากินสักพักไหม มีเหล้ากินบ้าง
มันต้องการอยากจะกินเหล้านะ
มีปะ
มันเลยมาหามาบ้านเสือเมฆเลยอะ
เปล่า
ของาน เพื่อที่ จะเอาเงินไปซื้อเหล้ากินนะ เมื่อวานเนี่ยมันเพิ่งโดน ไอ้ยศเนี่ยเอาเหล้ามันไปทิ้งนะครับ
เฮ้ยมีใครอยู่เปล่า
แต่ไอ้ยศไม่มองมันเป็นพ่อแล้วนะ ไอ้ยศมองมันเป็นคนนอกไปแล้วเพราะว่า
มีใครอยู่เปล่าเว้ย ผมหิวเหล้าอ่ะ มีงานให้ทำเปล่า เดี๋ยวผมทำหน้าให้ ไม่เราไม่เล่า
ผมไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะ เพราะว่ามันถือมีดอยู่พี่พี่
นี่มีใครอยู่เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย มีคนออกมาพี่พี่
มีงานให้ทำไหมครับ นี่มีงานให้ทำเปล่า ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครมาพี่พี่
มีงานให้ทำเปล่า อะไรให้
อะไรอะไรมึงทำ
ร้อนอะไรเลยพี่
มึงซื้อเหล้ากิน มึง นั่งก่อน
ผมอยากกินเหล้า
นั่งก่อน
ผมผมอยากกินเหล้าพี่มีเหล้ากินไหม เออ
พี่คนนี้คือใครไม่รู้นะครับผม
หนึ่ง
ใช่พี่ผมจะกินเหล้าก่อนมีเหล้ากินไหม
เดี๋ยวกูให้มึงทำทำงานสำเร็จ
ครับ มีเหล้ามีเหล้าเปล่า
รองานสำเร็จก่อน
ตอนนี้มีเหล้ากินไหม
ตอนนี้ยังไม่มีให้มึง
นี่บ้านใครเนี่ยพี่
บ้านเจ้านายกู
ไม่ใช่เสือเมฆแน่นอน
งานบอกมึง จะไปไหน
ผมจะหากินเหล้าก่อน พี่มีเหล้าเหรอ
พี่เสียงคุ้นๆเลย
มีเหล้าไหมพี่
ถ้างานสำเร็จ กูก็มีเหล้าให้มึง
พี่
แต่มึงทำไม่สำเร็จ กูไม่มีอะไรให้มึงทั้งนั้น
เหมือนไอ้ยศเลยนะ
เหล้าก็ไม่มีโอ้
นี่คือคำสั่งเจ้านายกู
โอ้ย
มึงจะไปไหน
ไปหาเหล้ากินก่อน
พูดยังไม่จบ
พี่พี่ ไม่ใช่พ่อลูกกัน
มึงต้องการแดกเหล้ามึงก็มานี่
ไม่เอาขอเอาแต่เหล้าไม่ขาดใครทั้งนั้นเลยเอาเหล้าอย่างเดียว
ไอ้ยศเนี่ยมันเป็นลูก มันมาอยู่กับเสือเมฆได้ไงนะพี่พี่
โอ้
มันลื่นมึงยังไปเลย
เมื่อคืนนะมันกลับมากับผมแล้วมันก็แยกทางกับผมนะมันให้ผมกลับมาก่อน
เอาก่อนเลยพี่
แล้ววันนี้ผมมาเจอมันอยู่กับ
การทำอะไรเหรอ
มันอยู่บ้านเสือเมฆพี่พี่
ไม่มีเหล้าเหรอ
ไอ้คนนี้ไม่ใช่พ่อมันนะ
ก่อนไปเลย จะได้มีแรงจะได้มีแรงดิ
ตั้งแต่ผ่านมาคือมันโกหกผม
มึงกล้าขัดคำสั่งกูเหรอเดี๋ยวนี้
ให้ผมไปฆ่าใครเล่า โอ้ยให้ผมทำไรมันง่ายกว่าอีก
กูบอกว่า
เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยามันก่อนนะ
งาน ทำแล้ว
ผมรู้แล้วว่ามันหักหลังผมนายยศเนี่ย
จะมาฟังอะไรอะไรของมึง
เมื่อกี้ให้ผม
ที่มันทำเป็นพูดเพราะเมื่อวานเนี่ยคือมัน
ดีกว่าแต่ผมไปฆ่าคน
เหมือนมันมาล้วงข้อมูลอะไร
ไม่ได้
เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะ คนนี้ไม่ใช่พ่อของมัน
มึงนั่ง มึงนั่งฟังกูก่อน
คือรู้แล้วพี่ๆที่ผ่านมาเนี่ย
มีพวกมา ที่ชอบมารบกวนบ้านเจ้านายกู
ว่าแล้วพี่ๆ
บอกบ้านผมเลย
ฟังมันพูด
บ้านมันอยู่ไม่ไกล ต้องการมึงไปฆ่ามัน
ฟังมันพูดนะครับพี่ๆ
ผมไม่ใช่เอาเอาเหล้าดีกว่า มีเหล้า
มันหักหลังผมนะ
มีกินสักหน่อย
รอกูอยู่นี่
มันหักหลังผมมาอยู่บ้านเสือเมฆนะครับ
รอเยอะเลยพี่
แล้วคนนี้ไม่ใช่พ่อมันนะ คือมันอยากล้วงข้อมูลจากผมเกี่ยวกับพวกอาจารย์สาม กับลุงกวงอะไรพวกนี้ มันถึงได้มาตีสนิทแล้วก็รู้จักกับผม ได้ลึกขนาดนี้นะ
เอา โอ้ย
เอาพี่
โอ้
มันไปเอาเหล้ามาให้
ทำไม
มึงไปให้มึงเจ็บ
ลุงเขากินนะ
ไม่พอกินหรอก
พอๆกันเลยทั้งพ่อทั้งลูก
นี่มึงกล้าขัดคำสั่งกูนะมึง
มันหลอกผม
ขอขอเพิ่มมึงมาเลยเถอะ
เย้
นิดเดียว
ต้องทำให้สำเร็จถึงกูจะให้มึงกิน
ขอเพิ่มมึงหน่อยนึง
เดี๋ยวนี้มึงกล้าขัดคำสั่งกู
ไม่พี่ไม่ไม่
พี่มันสั่ง มันสั่งให้ตาลุงนั่นทำอะไรไม่รู้นะ แล้วตาลุงนั่นก็โมโห
มึงต้องไปทำมึงกินแล้ว
ผมไม่ทำให้ขออีกอย่างนึงพี่ อืมอีกหน่อยนึง
มึงอย่าขัดคำสั่งกูเยอะ ก่อนที่กูจะหมดความอดทนกับมึง
เดี๋ยวผมไปแล้วเนี่ย เลย
ไอ้ยศ ไอ้ยศ มึงหักหลังกูเหรอ ฮะ มึงหลอกกูหมดเลยนะที่ผ่านมา
เอ้ย
ไอ้ลุงนี่ไม่ใช่พ่อมึงใช่ไหม
มึงมึงมาอีกแล้วเหรอ
ไอ้ยศนะมึงนะ
เอ้ย
มึงหักหลังกูนะ
เอ้ยมึงมึงนี่มาอีกแล้วกูเจอมึงทุกทีเลย โอ้ย
มึงโกหกกูไม่ใช่พ่อมึง
เอาไงเนี่ยพี่เอาไงเนี่ย มันมาอีกแล้ว
ไปจัดการมัน
มึงกล้าสั่งให้มันมาทำร้ายกู
ผมจัดการเลยนะลูก
มึงกับกูตอนนี้ขาดกันนะไอ้ยศ
เอ้ย มึงกูเจอมึงอีกแล้วนะ
อยากแดกเหล้าก็ไปจับมันมา
ขออีกสักหน่อยนะลูกพี่ผมจัดการมันเอง
ไปแล้ว
โอ้ย เฮ้ย มึงนี่อีกแล้วนะ
มันถือมีดด้วยพี่
ลูกพี่ ไอ้คนนี่แหละ
ที่ตัดคอมันมาให้กู
ที่ผมไปเอาเรื่องไอ้เน่นั่นมาเนี่ยมันนั่งเหนียวมาไอ้เหี้ยนี่นะ เอ้ย
จัดการมัน
อีกแล้วนะมึงอ่ะ
ไป
เอ้ย มึง ลูกพี่
อย่าเข้ามานะ
เอาไงลูกพี่
อย่าเข้ามานะ
ไปจัดการมันเลย
ทั้ง อย่าเข้ามานะ
มึงอีกแล้วนะ
ไป
ไม่ยศลูกพี่เอาไงลูกพี่โอ้ย
โยนเต็มเต็มท้องมันเลยพี่พี่
โอ้ยกล้าดีได้ทำลูกน้องกูลูกพี่เอาไง
หุบปากเลยมึงอะ หัก
มึง
หักหลังกูไม่ต้องมาพูด
นี่มันโง่เอง
ได้กูโง่ใช่กูโง่ แต่กูคงปล่อยมึงไปไม่ได้หรอกทั้งพ่อทั้งลูกเลยมึง ไม่ใช่พ่อลูกกันใช่ไหมพวกมึงโกหกกู
ยอมเป็นลูกน้องของ ท่านเสือเมฆดีกว่า
ไปเป็นเลย
งอกไป
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงได้รู้ที่นิสัยที่แท้จริงของมันจะเป็นยังไง
ยศเอาไงเป็นไงก็เรื่องของเขา
เดี๋ยวมึงจะโดนทิ้งเหมือนหมาข้างถนนเลยยศ
ยศจัดการเลย หมูป่าไป ใช้งานไม่ได้เรื่อง
มึงตกอับจนถึงขั้นมายอมเป็นลูกน้องเสือเมฆเลยนะมึง
มึงกล้าเข้ามากูจะตัดคอมึง
ไม่เป็นไรกูได้รู้แล้วนิสัยที่แท้จริงของมึง
มึงมันโง่เอง
ต่อจากนี้มึงกับกูขาดกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มึงมันโง่ ไป ใช้งานไม่ได้เรื่อง แดกแต่เรา ย้ายกูเห็นหัวมึงนะมึง
มึงลงมาไม่ต้องพูดมาก
มึงกล้าดิมา
มาเคลียร์ให้จบดีกว่า
มา มึงมันสมองโง่เอง
วันนี้ถ้ากูไม่ได้ชกมึงคงหลับไม่สนิทแล้วว่าวันนี้
คิดเหรอว่ากูมีไม่มีวิชา ฮะ คิดเหรอ
กูก็คิดอยู่นะ ว่าทำไมมึงถึงหายไปทุกวัน สุดท้ายมึงมานั่งเรียนวิชากับไอ้เสือเมฆนี่เอง
ก็มึงมันโง่เอง ไปจัดการมัน มึงอีกตัวนึงมึงใช้งานไม่ได้เรื่อง ยอดจัดการมันเลย
หาที่ตั้งกล้องไม่ได้เลยนะพี่พี่
ถามมึงวิชาเรื่องทำนะ ยอดจัดการมัน มา
ลงมาดิยศมึงอะ
เอาเลยตากูเองนะมึง กูไม่ต้องถึงเมฆอย่างมึง
มึงอยากลองกูใช่ไหม ฮะ
กูอยากรอมาตั้งนาน วันนี้กูจะเอาหัวมึง
ถ้ากูไม่ได้ต่อยมึงทั้งหมัดวันนี้ก็คงกลับไม่ได้แล้ว
กูไม่ได้หัวมึงกูคงไม่รับ
เออพี่ยศจัดการมันพี่ยศ
มา
เข้ามา
พี่ยศอย่าพี่ยศอย่าไปยอมมันพี่ยศ พี่ยศเอามันเลย ยศจัดการมันพี่ยศอย่าไปยอม พี่ยศอย่าไปยอมมัน
หัวปาก
พี่ยศ
ปอก
พี่ยศลุกขึ้นสิพี่ยศ อย่าไปยอมมัน
มาตามไหม มา
พี่ยศจัดการมันเลยพี่ยศอย่าไปยอมมัน
มา
อ่านี่หลายทีแล้ว
กลับไปเลยไปมึง ไป กูไม่อยากทำอะไรมึงนะ
ไป
กลับไป
พี่ยศอย่าไปยอมมันสิ
กูจะตัดหัวมึง กลับไปนี่มึง
งานนี่หลายทีแล้ว
พี่
มาลองกูหน่อยดิ
มันโดนผมเตะไปหลายทีแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้หัวมึงกูหลับไม่นอน
เอานี่แหละ
กูนอนไม่ได้
พี่ยศจัดการมัน
กลับไป
กูไม่อยากจะทำอะไรมึงไอ้ยศ
กูจะเอาหัวมึง
กูไม่ให้โอกาสมึงแล้วแหละ ต่อไปนี้มึงกับกูขาดกันแล้วนะ แค่นี้แหละที่ผ่านมาทั้งหมดก็ปล่อยให้มันแล้วไป
มาบ่นอะไรมึง จะตัดหัวมึง
เอาชื่อมันเลยพี่ยศ
ออกไปใช้งานไม่ได้เรื่องโอ้โห
มันทะเลาะกันเองนะพี่พี่ ไอ้ตาลุงนี่ใช้งานไม่ได้เรื่องมันบอก
เดี๋ยว กูกลับมากูจะตัดหัวมึงให้ดู
จะปล่อยมันอย่างนี้หรอกพี่ยศ
มึงกูปาไปก่อนที่กูจะเอากระลอนตีหัวมึง
หาไว้ก่อนนะมึง
ไม่รู้แล้วพี่ๆ
กลับไปนะมึง
ปล่อยมันไปนะ ต่อจากนี้มันกับผมก็ขาดกันแล้วนะ
ตัดหัวมึง
ทั้งๆที่ผมเนี่ยเชื่อใจมัน เกือบเกือบเชื่อใจแล้วแหละพี่ๆ แต่ได้มารู้วันนี้ว่ามัน แอบมาอยู่กับเสือเมฆแล้วก็เรียนวิชากับเสือเมฆก็ รู้สึกเสียใจนะเหมือนโดนหักหลัง
แล้วเรานะมึง
นะครับพี่ๆนะ
แล้วพอถึงเวลาที่มึงทำไม่ได้ หัวมึงให้รุนนะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วพี่ๆนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผม
โง่นี่โง่
ก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันพอมาเจออย่างนี้ จะเจอกันครับพี่ๆสวัสดีครับ